อัปเดต ios 15 แล้วทำให้ IG Story ของเรานั้นเสียงหายไม่มีเสียง ฮัลโหลทุกคนขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของกัน GUNTAPAT อีกแล้วใครเป็นเหมือนกันบ้างหลังจากที่เราอัปเดต ios 15 แล้วทำให้ ig story ของเรานั้นเสียงหายไม่มีเสียงทำยังไงดี ไม่ว่าจะแก้ยังไงก็ไม่มีเสียงเหมือนเดิม เดี๋ยวคลิปนี้เรามีวิธีแก้ปัญหา ig story ไม่มีเสียงหลังจากที่เราอัปเดต ios 15 แล้ว จะมีวิธีแก้ปัญหายังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย ไปเลย วิธีแรกเลยนะทุกคน ตอนนี้ทาง Instagram ได้ปล่อยอัปเดตทำการแก้ไขให้กับผู้ใช้บางรายแล้ว เราจะต้องไปทำการอัปเดตแอป IG ของเราให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะทุกคน แต่ขอย้ำตรงนี้ก่อนนะว่าทาง IG นั้นเขาได้แก้ไขให้เฉพาะบางรายเท่านั้น จะแก้ไขเฉพาะเป็นบัญชีบัญชีไป ใครที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็รออัปเดตในเวอร์ชันต่อไปนะทุกคน
ก็ให้เราเข้าไปที่ App Store เมื่อเราเข้าไปแล้วก็ไปพิมพ์ค้นหาแอป IG ของเรา หรือว่าแอป Instagram นั่นเอง เมื่อเราค้นหาเสร็จแล้วก็กดเข้าไปในตัวแอปเลย ถ้าหากมันขึ้นคำว่าอัปเดตแสดงว่าของเรายังไม่เป็นเวอร์ชันล่าสุด แต่ถ้าหากมันขึ้นคำว่าเปิด แสดงว่าของเราเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว ใครที่ยังไม่เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็ไปกดอัปเดตนะ
ถ้าหากอัปเดตแอปแล้วเสียงไม่กลับมาไม่มีเสียงเหมือนเดิมล่ะทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปกัน
สำหรับวิธีนี้ให้เพื่อนๆมาดูตรงปุ่มเปิดปิดเสียงของ iPhone ตรงนี้ ถ้าหากมันปิดอยู่หรือว่าเป็นสีส้มแบบนี้ หรือว่ากดลงข้างล่างแสดงว่ามันปิดเสียงก็จะทำให้ IG Story ของเราไม่มีเสียง ก็ให้เพื่อนๆไปทำการกดเปิดเสียงขึ้นเลย โดยการกดขึ้นแบบนี้ แค่นี้ IG Story ของเราก็อาจจะกลับมามีเสียงเหมือนเดิมแล้ว
และวิธีสุดท้าย
วิธีสุดท้ายเลยถ้าหากเราลองทำแล้วมันก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมก็ให้ลองมากดตรงปุ่มเสียงเหมือนเดิมตรงนี้กดเปิดปิดขึ้นลงขึ้นลงเรื่อยๆ แล้วก็ลองรีสตาร์ทเครื่องดูนะ
และนี่ก็เป็นวิธีแก้เสียงใน IG Story หายหลังจากที่เราอัปเดต ios 15 กันนะทุกคน แต่เราก็ไม่ได้รับประกันนะว่ามันจะแก้ได้ 100%อันนี้เราแค่เอามาแนะนำเป็นแนวทางเฉยๆ ใครที่ลองทำแล้วได้หรือไม่ได้ยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และถ้าไม่อยากพลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆจากทางช่องของเราอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย